เนี่ยมันยุให้หนูซื้อตัวนี้อยู่
ก็เดี๋ยวนี้ล้างลิ้นเร่งนะครับ 2UZ นะครับ ก็ โคตรดำครับดูแล้วกัน ลิ้นเร่ง นะครับดำปิ๊ดปี ไม่ต้องถอดนะครับเดี๋ยวจะล้างแบบไม่ถอดเลยฮะล้างที่ตัวเครื่องได้เลยครับ พระเอกของเราคือตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันครับนะครับล้างปีกผีเสื้อโดยไม่ต้องถอดนะครับ
อ่ะ
กับน้ำยาเละนะครับอ่ะเชิญครับ ก็เปิดกรองนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปได้เลยเชิญครับ ดำปิดปี
ไอ้ตัวนี้มันอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด้านบนไหม
ไม่มี
ให้พี่กัด
นี่คือเสร็จแล้วเหรอพี่
เดี๋ยว
ยังครับ
กำลังงง
อ่ะอีกหน่อยนึงครับเพราะว่าไม่เคยได้ล้างเลยนะครับ ฉีดไปเลยหมูไม่ต้อง ขอบอะ เห็นไหมฮะขอบหลุดมาแล้ว ปกติคนไทยก็ถอดมาแล้วก็เอาน้ำมันเบนซินล้างนะครับ มันก็จะมี ตรงข้อต่อจุดหมุนเนี่ยมันจะมีแบริ่งอยู่นะครับ มีลูกปืนอยู่ ลูกปืนก็จะแตกครับน้ำยาหล่อลื่นก็จะเสื่อมสภาพครับเพราะน้ำมันเบนซินมันเข้าไปกัด ครับญี่ปุ่นเขามีน้ำยาล้างเฉพาะทางสังเกตไหมว่ามันขาวขึ้นละ เห็นหรือเปล่านี่ล้างแค่2รอบนะครับ อ่ะอีกครับ ง่ายๆอ่ะตอนนี้ก็ครีมไปเรื่อยๆนะครับ รบกวนพี่กัสออนสวิตช์กุญแจครับ เหยียบคันเร่งสุดครับ โอเคอันนี้พอเปิดคันเร่งสุดก็จะฉีดเข้าไปข้างในเลย ฉีดได้นะครับฉีดเข้าไปล้างให้หมดเลย ข้างล่างหน่อยครับ หมูไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย ครับ มีคนสงสัยว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับเข้าไปแล้วมันก็สะอาดนะครับ น้ำยามันเป็นน้ำยาที่ถูกออกแบบมาให้เข้าไปข้างในได้เลยนะครับเข้าไปห้องเผาไหม้ผ่านตรงไหนก็สะอาดนะครับ
โอ้โห
ไหม ดูจากนี้สีนี้เห็นป่ะ
อยากรู้ว่าเข้าไปลึกกว่านี้ได้เปล่าค่ะ
สีนี้สะอาดละ
ออกมาเป็นหืม
ดำปีนะครับ
ถ้าแทงเข้าไปลึกกว่านี้ได้ไหมอะพี่
ก็ได้ครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเราล้างแค่ลิ้นเร่งเพื่อต้องการให้รอบเดินเบามันดีขึ้นต้องไหมฮะ
อืม
ไอ้ข้างในเนี่ยมันมีน้ำยาล้างเฉพาะทางอีกแบบหนึ่งใช่ครับ
เหรอคะ
อันนี้เราสาเอาพี่แก๊ปปล่อยครับ สังเกตว่าตามบริเวณขอบเนี้ยเห็นไหมเห็นขอบเนี้ย
ค่ะ
มันเริ่มไม่มีคราบดำๆนะฮะ เพราะปกติเวลาเราติดเครื่องเนี่ยลิ้นเร่งที่รอบเดินเบามันจะกระพือนิดเดียวเองครับอันนี้ถ้ามันมีอากาศหรือมีฝุ่นเข้าไปติดเล็กๆเนี่ยฝุ่นอย่างเงี้ยนะฮะติดเข้าไปเล็กๆทำให้อากาศมันไหลผ่านไม่สะดวกเพราะมันเปิดแค่นิดเดียวนะครับรอบเดินเบามันก็จะทำให้ ต่ำนะครับ
อืมน้ำยาดีมากเลยค่ะ
แล้วมันฉีดได้ไหมเนี่ย
มาฉีกรอบหมู ฉีดตรงนี้หน่อยดิ ขอบ อันนี้ขึ้นมา ฉีดทีเดียวหลุดเลยเห็นป่ะ ครับ เนี่ยขาวใส
อืม
นะครับ
อันใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนอันใหม่
ไหนเอออันใหม่
<laughs> เปลี่ยนอันใหม่ใช่ไหม
ให้พี่กัดออน
นะ
เออ
เหยียบไปแล้ว
ดูนะครับ หลังจากล้างแล้วไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนเดิมตลอดนะครับ
แล้วน้ำยาที่เอาไปล้างข้างในเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ออกมาใหม่อย่างนี้เลย
ใช่ครับหัวลูกสูบวาล์วก็จะใหม่ นะ โอเค ก็ขอเบรกเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ